Good morning Wednesday จากถนน 33 ครับทุกคน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 33 นะครับ ขาเข้าครับ ถนนสุวรรณสอนนะครับ มุ่งหน้าสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีเช่นเดิมครับ เจอกันแทบทุกเช้านะครับ เส้นนี้ ไม่ขาไปก็ขากลับครับ เป็นขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไปที่ประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอปากพลีนครนายกนะครับ 33สุวรรณสอนถ้าไม่หยุดก็อำเภอบ้านนานครนายก วิหารแดงสระบุรีแล้วนะครับ แล้วก็หินกอง เจอกับถนนพหลโยธินนะครับ ทางลงแผ่นดินหมายเลข1ของประเทศไทย ถ้ายังไม่หยุดอยู่ก็ขึ้นสะพานข้าม ถนนพหลโยธินไปเลยนะครับ มุ่งหน้าสู่โน่นครับ ภาชีอยุธยาอ่างทองไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายที่สุพรรณบุรีนะครับสำหรับถนนสุวรรณสอน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข33อาเซียนไฮเวย์หมายเลข1นะครับ AH1 ครับ ถอยหลังก็โน่นละครับ ด่านชายแดนกัมพูชา ไปบัตตำบองนะครับ พระตะบอง อดีตจังหวัดเก่าของไทย ลงไปพนมเปญครับ ถ้ายังไม่หยุดก็คือโน่นแหละครับโฮจิมินห์ซิตี้ เวียดนามใต้ครับ สำหรับ AH1 อาเซียนไฮเวย์หมายเลข1หรือถนน33ในเมืองไทยนะครับ หรือถนนสุวรรณสอน ข้างหน้าถนน304นะครับ ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวากบินทร์บุรีโคราช ขวาลงมาแน่นอนโคราชลงมากบินนะครับ ต้องผ่านเขาสารปู่โทนที่เกิดข่าวอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ เราไม่อยากพูดถึงเลย อยากพูดถึงเรื่องดีๆนะครับ เช่น เขาสารปู่โทนอยู่ระหว่างอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่และทับลานซึ่งเป็นมรดกโลก เราอยากพูดอะไรแบบนี้ นะครับ กลายเป็นว่าเขาสารปู่โทน ถนน304บริเวณขึ้นเขาไปวังน้ำเขียว กลายเป็นถูกพูดถึงในเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่า ที่จะชูเรื่องมรดกโลกนะครับ โดยยูเนสโก ทำยังไงดีอุบัติเหตุครับ ต้องป้องกันสิครับที่ตัวคนขับนะครับ แล้วก็สภาพของ รถนะครับ พาหนะที่ใช้ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะเตือนยังไง <laughs> รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ทะลุทะลวงลงมาจากเขา ขับรถเก๋งขึ้นไปและลงมาก็หวาดเสียวนะครับ เสียวสันหลัง จะว่ารีบลงก็ไม่ได้เพราะรีบไม่ได้ ได้แต่อยู่ห่างๆนะครับ ไม่พยายามไปอยู่ตรงกลางระหว่างรถใหญ่ มันจะกลายเป็นอัดก๊อปปี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะครับ304ไปทางซ้ายนะครับกบินทร์บุรีเขาหินซ้อนครับ ทางขวานะครับบขส.กบินทร์บุรี ทางเข้าอยู่ระหว่าง SCB กับ KBank นะครับ อยู่ตรงนั้นแหละ สังเกตง่ายๆ ทางเข้าจะอยู่ระหว่างตรงกลางเลย ระหว่าง2แบงค์ แล้วก็สามารถออกไปได้เลยทางโน้นนะครับ ข้างๆแมคโคร มีรดน้ำต้นไม้นะครับ เกาะกลาง หน้าแล้งครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ Happy Wednesday ครับทุกคน